ขึ้นชื่อว่าเกมสยองขวัญแล้ว มันก็ย่อมต้องน่ากลัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่มันจะน่าขนลุกขึ้นไปอีก ถ้าเกมเหล่านั้นมันอ้างอิงมาจากเหตุการณ์จริง สวัสดีครับ ผมนายจืด แล้ววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวที่เกม Outlast ได้รับแรงบันดาลใจมานะครับ เนื่องด้วยผมไม่อยากเล่นเกมสยองขวัญด้วยตัวเองนะครับ คลิป footage ในเกม Outlast ส่วนใหญ่ จึงเป็นการหยิบยกมาจากช่องนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ใครที่เคยเล่นเกม Outlast ก็คงจะทราบดีนะครับว่าเนื้อเรื่องในเกมนี้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลจิตเวชที่ชื่อ Mount Massive Asylum โดยตัวละครที่เราจะได้เล่นนั้นเป็นนักข่าวที่จะเข้ามาเปิดโปงการกระทำผิดมนุษยธรรมมากมายภายในโรงพยาบาลจิตเวชแห่งนี้ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ดูจะเป็นอะไรที่โหดร้ายและรุนแรงเกินกว่าที่จะเกิดขึ้นจริงได้ใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์ทำนองเดียวกันกับที่เกิดขึ้นในเกมนี้ มันได้เคยเกิดขึ้นจริงกับโรงพยาบาลจิตเวชหลายๆแห่งในโซนยุโรป อเมริกา หรือแม้กระทั่งออสเตรเลีย ซึ่งกินเวลาตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า จนถึงกลางๆศตวรรษที่ ยี่สิบ จนอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องปกติเลยก็ว่าได้ ย้อนกลับไปในยุคสมัยนั้น โรงพยาบาลจิตเวชส่วนใหญ่นั้นมักจะใช้ชื่อเรียกเป็น Lunatic Asylum หรือ Insane Asylum ซึ่งสามารถแปลได้ในเชิงที่ว่าเป็นพื้นที่กักกันคนบ้ามากกว่าที่จะใช้เป็นคำว่า Psychiatric Hospital หรือที่แปลได้ว่าโรงพยาบาลจิตเวชในแบบที่นิยมใช้ในปัจจุบัน นั่นก็พอจะสะท้อนออกมาให้เห็นแล้วนะครับว่าในสมัยนั้นมีการปฏิบัติต่อผู้ป่วยจิตเวชในลักษณะที่เหมือนกับนักโทษคุมขังที่ต้องแยกตัวออกมาจากสังคมมากกว่าการรักษาแบบผู้ป่วยนะครับ หรือถ้าเลวร้ายสุดๆ คือบางคนไม่ได้มีอาการทางจิตเวชจริงๆด้วยซ้ำ แต่ถูกส่งมายังสถานที่เหล่านี้ เพียงเพราะพวกเขาไม่ได้เป็นที่ยอมรับในสังคม บางคนถูกส่งตัวมาเพียงเพราะพยายามศึกษาศาสนาที่ต่างจากคนในสังคม หรือเด็กบางคนถูกส่งตัวมาเพียงเพราะว่าดื้อเกินกว่าที่ผู้ปกครองจะรับมือไหว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนออกมาให้เห็นในแง่ของการออกแบบด้วย โดยนอกจากการติดตั้งเหล็กเส้นหนาตามหน้าต่างแล้ว การวางผังของอาคารก็แทบจะไม่ต่างจากเรือนคุมขังนักโทษ หรือคุกในสมัยนั้นเลยนะครับ คือถ้าเทียบกับเรือนจำในประเทศแถบสแกนดิเนเวียในปัจจุบันเนี่ยคือคนละเรื่องเลยนะครับ ดูสิครับอย่างกับโรงแรมเนี่ย โอ้โห นอกจากนี้ที่ตั้งของอาคารเนี่ยก็มักจะแยกตัวออกมาจากเมืองอย่างชัดเจน และเพราะการแยกตัวออกมาในที่ห่างไกลนั้น ตัวโรงพยาบาลเองจึงจำเป็นจะต้องมีระบบสาธารณูปโภคอย่างครบถ้วน จนบางที่นั้นมีระบบที่สามารถปั่นไฟฟ้าใช้ได้ในตัวเองเลยนะครับ เรียกได้ว่าอาไซลัมเหล่านี้มีลักษณะเหมือนเป็นเมืองย่อมๆของตัวเองเลยก็ว่าได้นะครับ แต่การที่อาไซลัมเหล่านี้ทำตัวเป็นเมืองย่อมๆเนี่ยก็ทำให้ไม่ค่อยมีคนจากในเมืองต้องเข้ามาติดต่อมากเท่าไหร่ คนจากในอาไซลัมเองก็ไม่จำเป็นจะต้องออกมาติดต่อกับเมืองภายนอกนะครับ ซึ่งก็ตรงกับแนวคิดที่อยากจะให้คนเหล่านี้แยกตัวออกมาจากสังคมเมือง แต่ด้วยเหตุผลนี้หลายๆคนก็คงจะพอนึกภาพออกใช่ไหมครับว่าถ้าพื้นที่นี้มันถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอกขนาดนี้เนี่ยมันก็เริ่มเป็นการง่ายที่เจ้าหน้าที่ภายในนั้นมีแนวโน้มที่จะจัดการหรือทำอะไรก็ได้กับผู้ป่วยเนื่องจากไม่ค่อยมีใครมาคอยเป็นหูเป็นตาสอดส่องพฤติกรรมการทำงานของเจ้าหน้าที่เหล่านี้เนี่ยแหละครับ และด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้หลายๆครั้งการรักษาผู้ป่วยนั้นกลายเป็นการใช้ความรุนแรงเพื่อหยุดพฤติกรรมต่างๆที่เจ้าหน้าที่เห็นว่าไม่ถูกต้องหรือบางครั้งก็กลายเป็นการรักษาด้วยความเชื่อแบบผิดๆเช่นการรักษาด้วยวิธีการช็อตไฟฟ้าหรือการให้ผู้ป่วยนั่งบนจานหมุนเพราะเชื่อว่าจะใช้รักษาอาการป่วยได้แต่ก็นั่นแหละครับมันดูจะเป็นการทรมานผู้ป่วยซะมากกว่าหลายๆกรณีผู้ป่วยจึงแค่เอออตามเจ้าหน้าที่ที่รักษาเพื่อไม่ให้ถูกทรมานจากการรักษาเหล่านั้นต่อ นอกจากเรื่องของวิธีการรักษาแล้วในแง่ของสถานที่ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ต่างๆใน asylum เหล่านี้ดูเลวร้ายขึ้นไปอีกโดยบางแห่งนั้นถูกจำกัดจำนวนแพทย์และเจ้าหน้าที่ต่างๆด้วยงบประมาณของรัฐในขณะที่มีผู้คนที่ถูกส่งตัวมาสถานที่เหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆโดยมีอัตราการรักษาหายและส่งกลับเข้าสังคมเมืองน้อยมากๆซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดเป็นความแออัดขึ้นใน asylum และด้วยความแออัดนี้เองบางแห่งจึงตัดสินใจนำผู้ที่เข้ารับการรักษาบางส่วนมาเป็นผู้ช่วยดูแลโดยที่พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้รู้วิธีการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆมาก่อนนั่นก็ทำให้หลายๆครั้งการแก้ปัญหากลายเป็นการใช้ความรุนแรงและการทรมานต่างๆและนอกจากประเด็นการใช้ความรุนแรงแล้ว การนำผู้ป่วยเหล่านี้มาใช้ทดลองวิธีการรักษาต่างๆก็เคยเกิดขึ้นเช่นกันเช่นการทดลองรักษาโรคซิฟิลิสโดยการฉีดเชื้อมาลาเรียเข้าสู่ร่างกายซึ่งก็ไม่อาจจะบอกได้นะครับว่าผู้เข้าร่วมการทดลองนั้นเต็มใจหรือไม่เพราะผู้ป่วยเหล่านี้ก็ดูจะไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการตัดสินใจเท่าไรนัก และผู้ถูกทดลองบางรายก็ได้รับอันตรายถึงชีวิตในการทดลองเหล่านี้ และภาพเหตุการณ์ที่โหดร้ายเหล่านี้เนี่ยแหละครับที่กลายเป็นภาพจำของบางคนและมีการเล่าต่อๆกันมาทำให้เกิดเป็นความกลัวต่อโรงพยาบาลจิตเวช ซึ่งในปัจจุบันนี้การรักษาอาการหรือโรคทางจิตเวชนั้นก็มีการพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้น มีการคัดแยกอาการต่างๆได้อย่างชัดเจนการตรวจสอบการทำงานต่างๆภายในสถานพยาบาลก็เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น ทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีและลดอัตราการใช้ความรุนแรงในสถานพยาบาลลงได้เป็นอย่างมาก แต่ภาพจำที่น่ากลัวเมื่อครั้งอดีตนั้นมันก็ชวนให้สื่อต่างๆนั้นสนใจนำมาดัดแปลงเพื่อใช้ในด้านความบันเทิงอย่างเช่นเกมสยองขวัญแบบ Outlast นะครับซึ่งนั่นก็เป็นแค่เพียงสื่อบันเทิงนะครับปัจจุบันการเข้าโรงพยาบาลจิตเวชนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวหรือน่าอายแล้วเพราะฉะนั้นหากเกิดปัญหาด้านสุขภาพจิตยังไงก็พบคุณหมอที่โรงพยาบาลจิตเวชได้นะครับคุณหมอเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือ แบบที่ไม่เหมือนในเกมอะนะ เรื่องราวในคลิปนี้ผมก็คงจะเล่าได้ประมาณนี้นะครับ เพราะถ้าเราโหดร้ายกว่านี้เนี่ย ผมกลัวว่าคลิปของผมจะติดเหลืองนะครับ <laughs> ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมนายจืดขอสวัสดี